คืออย่างนี้ต้นสายปลายเหตุเนี่ยคือมันมาจากเรื่องพระเอกกล้ามโตที่หมออั้มอิราวัตคุณหมอเขาบอกแล้วว่าไม่ใช่คุณอาร์ตพศุตม์
อืม
เราเองเนี่ยก็เลยไปทราบมาว่าทีมงานต้องเปิดภาพอาจารย์ออสตอนถ่ายรูปคู่กับหมออั้มก่อนนะเอาภาพนี้ตั้งต้นขึ้นมาก่อน คือก่อนหน้านี้เราคุยกับคุณอาร์ตซึ่งก็จบไปเรียบร้อยแล้วภาพไม่ใช่จ้ะไม่ได้เตรียมมาละสิท่าภาพที่ อาจารย์ออสถ่ายกับหมออั้มมีไหมเอาภาพนี้ขึ้นจอก่อนแล้วเราเนี่ยคุยกับคุณอาร์ต
ค่ะ
ซึ่ง เราก็คุยกับคุณอาร์ตเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพออาจารย์ออสลงรูปเนี้ย ปรากฏว่าคุณอาร์ตพศุตม์เขาก็เข้าไปคอมเมนต์แล้วอาจารย์ก็บอกอะไรนะอย่าให้ออสหงุดหงิด
เออ
อย่าให้ออสหงุดหงิดแล้วอย่าล้ำเส้น
เออ
เหมือนคุณอาร์ตพศุตม์ก็ตั้งคำถามบอกอาจารย์ใครล่ะที่ล้ำเส้นก่อน ตอนแรกเราก็นึกว่าทุกอย่างจะจบ เมื่อคืนนี้ผมก็เลยวิดีโอคอลคุยกับอาจารย์ออสผ่านทาง TikTok ของใครนะของคุณอะไรนะ
คุณพุทธอภิวรรณ
นี่ฮะเอา TikTok อะ TikTok อะ
เออ QR code
ต้องช่วยกันเนี่ยนะฮะทำมาหากินอย่างเงี้ย QR code QR code ปรากฏว่าเราก็เลยถามอาจารย์ออสบอกอาจารย์ไปจับมือกับหมออั้มเนี่ยอาจารย์เหมือนเลือกข้างหรือเปล่าเพราะอาร์ตพศุตม์เนี่ยกับคุณหมออั้มเนี่ยเขายังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่แม้ว่าหมอจะบอกว่า
ค่ะ
ผู้ชายกล้ามโตใช่ไหมไอ้พระเอกกล้ามโต
อ่า
แล้วก็บอกว่ามีเรื่องที่บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีไฮโซมายืมเงินแล้วก็เหมือนบอกทำไมไม่สำนึกบุญคุณที่ไฮโซเคยช่วยผมไม่ต้องเล่าแล้วนะแต่อาร์ตเขาบอกไฮโซไม่ได้ช่วยผม
อ่าใช่ ค่ะ
ปรากฏว่าเอาทีมงานเอาเสียงที่สองเลยนะเสียงที่สองนะเสียงที่สองอาจารย์ออสตอนไลฟ์สดเนี่ยที่กลายมาเป็นประเด็นอีกเพราะอาจารย์ออสบอกจริงๆที่ผมเนี่ยพยายามจะเตือน ทางด้านอาร์ตพศุตม์เพราะว่าเนื่องจากว่าหมออั้มเนี่ยคือก่อนหน้านี้ใครพาดพิงเขาฟ้องนะแล้วมันเกิดคดีผมเองเนี่ยก็เคยมีคดีกับหมออั้ม
อืม
แต่อาจารย์ออสอันนี้ไม่เข้าข้างนะไม่เป็นไรจ้ะเอา QR code พี่ลงเลยจ้ะเปิดอาจารย์ออสเต็มจอหน่อย ประเด็นก็คือว่าน่าสนใจคืออย่างนี้ อาจารย์ออสผมก็เพิ่งทราบเมื่อคืนอาจารย์แกก็เพิ่งเล่าให้ฟังบอกอาจารย์ออสเนี่ยเขาเคยมีปัญหากับหมออั้ม
อืม
แล้วเข้าใจว่าพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งรู้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับอย่าทะเลาะกันเลยเนื่องจากอาจารย์ออสก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดศึกกับพี่หนุ่มกรรชัยมาแล้วแล้วก็ฟ้องกันอุตลุดไปหมด
ค่ะ
พอเขาจบเรื่องกับพี่หนุ่มได้เหมือนกับพี่หนุ่มก็บอกอาจารย์จบเถอะมันจะไม่ต้องทะเลาะกันก็เลยจับมือกับหมออั้มก็คือเลิกถอนคดีซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อาจารย์ออสก็เลยบอกว่าแค่อยากจะเตือนอาร์ตพศุตม์ไงว่าการมีคดีไม่ดีหรอกเพราะเอาจริงคือตอนนี้หมออั้มเนี่ยผมโทรไปหาและอาจารย์ออสบอกหมออั้มเนี่ยเขาไม่ฟ้องหรอกแต่มันก็ไม่แน่นะถ้าเหมือนประมาณว่าอาร์ตพศุตม์ยังไม่หยุดถูกไหมฮะแล้วอาร์ตพศุตม์เหมือนเด็กอนุบาลทางคดีหมิ่นประมาทเอาตรงนี้ก่อนนะเสียงที่สองนะเรื่องที่เปรียบเป็นอาร์ตพศุตม์เหมือนเด็กอนุบาลเอาเปิดเสียงฮะ เอาใหม่ที่บอกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าอาร์ตก็เสี่ยง
เราก็เลยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเหมื
ก็ยังไม่หยุด
อนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ใน
เดี๋ยวเอาใหม่ที่บอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
วง เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อเหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดี
ในวงการคดี ในวงการคดี แต่วงการนักกล้ามของเขาเบอร์หนึ่งอ่ะโอเคอาจจะแพ้คนเหล็กหน่อยนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมั่นใจว่าหมออั้มจะยังไม่ฟ้องแต่ถ้าอาร์ตเลยเถิดอาร์ตโดนแน่ๆ
ไม่ใช่ก็คือว่าอ้ำเนี่ยเขา คือเขาโชคโชนอ่ะเรื่องคดีความอ่ะพูดง่ายๆคือสู้กับอาจารย์น็อตได้สมศักดิ์ศรีเลยแหละนะฮะคืออาจารย์น็อตจะรู้ไง
ผมก็เพิ่งไปเห็นว่าอาร์ตพศุตม์เขาก็แคปตัวนี้เอาไว้แล้วคุณอาร์ตพศุตม์ก็เขียนข้อความเอาไว้นี่อาร์ตพศุตม์ก็ตื่นนอนไวนะ <laughs> แล้วใครส่งซิกให้คุณอาร์ตพศุตม์แกก็ไวเหลือเกินแกเขียนละเอียดเมย์อ่านดิคลิปตัวนี้แหละคุณอาร์ตเขียนว่ายังไง
คุณอาร์ตค่ะก็ได้มีการเขียนว่าใช่ครับอาจารย์ผมเด็กน้อยเรื่องการขึ้นศาลและคดีหมิ่นประมาทครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมไม่แกว่งปากหา
หาเท้าหาส้นเท้า
ส้น ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่กัดคนอื่นทั้งที่ไม่มีจริงๆไม่เคยมานั่งด่าใครที่ความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันไม่ได้ทำนิสัยเหมือนผู้หญิงที่ไม่กล้ารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ตอแหลเวลาพูดถึงคนอื่นแล้วบอกไม่ได้พูดผมผิดผมกล้ายอมรับกล้าขอโทษนั่นแหละครับทำไมผมถึงเป็นเด็กน้อยในคดีหมิ่นประมาทเพราะผมไม่เคยทำสิ่งพวกนี้ไงปลอแต่ที่หมอเตี้ยกับอาจารย์โดนคดีบ่อยๆได้ทำแบบที่ผมได้ทำไว้บ้างหรือเปล่าครับอันนี้ถามนะครับไม่ได้กล่าวหา
นี่ฮะ ขณะที่ล่าสุดคุณอาร์ตพศุตม์ก็ ลงหลักฐานที่บอกว่าไฮโซ
ใช่
เหมือนกับแชทมาหาเพราะถ้าสมมุติว่าหมออั้มเนี่ยบอกไม่ได้หมายถึงอาร์ต
ยืมเงิน อืม
คำถามก็คือแต่เรื่องที่คุณหมออั้มลงเอาไว้เนี่ยมันมีเรื่องไฮโซมาขอยืมเงินอาร์ตก็เลยลงเลยให้ดูว่ามันมีเรื่องไฮโซจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่คุณบอกไม่หมายถึงผมมันจะไม่หมายถึงได้ยังไงถูกไหมฮะแต่ข้อความก็คือเหมือนอ๋อจำได้แล้วเหมือนไฮโซเนี่ยคือข้อความสีแดงถูกป่ะ
ใช่ค่ะซ้ายมือใช่ค่ะ
ใช่ไหม ประมาณว่าน้องอาร์ตจะไม่อ่านอะไรที่พี่ส่งไปหาเลยเหรอ
ใช่
ก็คือเหมือนจะมาขอยืม
ใช่
100,000ตอนนั้น
ค่ะ
คุณอาร์ตก็เลยบอกว่าเขาเสียใจ
ใช่เพราะก่อนหน้านั้นที่คุณอาร์ตเล่าให้เราฟังวันนั้นเนี่ยค่ะคุณอาร์ตบอกว่าคุณอาร์ตก็ไม่อ่านเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าให้ไปอาจจะไม่ได้คืนแต่คุณอาร์ตตอนหลังก็เลยมาตอบบอกว่า ก็พี่ทำไมถึงพิมพ์หาแม่ผมแบบนั้นบอกว่าที่คุยกับพี่เพราะว่าผมรวยจนลืมทุกคนแล้วพี่มายืมเงินผม100,000เนี่ยไม่ใช่นะผมไม่เห็นนะไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะแต่ผมไม่อยากตอบเพราะผมไม่มีให้ผมไม่อยากทำลายน้ำใจเพราะเรารู้จักกันผมโคตรเสียใจเลยพี่ที่พี่บอกว่าผมรวยจนลืมทุกคน
เพราะฉะนั้นก็ แต่หมออั้มเขาบอกไม่ใช่อาร์ตพศุตม์นะ เอาประมาณนี้แหละ